ค่ะทำดีทุกวันนะคะ
ครับปิดท้ายตระเวนข่าววันนี้พาไปกินกันดีกว่าสุดสัปดาห์นี้ไปที่ไหนไป korat เขาบอกว่ามีการจัดบอกว่ารวมอาหารชื่อดังที่เป็นอาหารประเภทที่ปิ้งย่าง
อืม ค่ะ
มาจัดรวมกันไว้ที่นี่นะครับแล้วก็เปิดตัวโต๊ะ korat อาหารพื้นเมืองอันนี้หวังจะดันครัว korat สู่ครัวโลกกันเลยทีเดียว ภายในงานนะครับมีการนำอาหารปิ้งย่างชื่อดังจากทั่วประเทศทั้งอาหารทะเลจากภาคตะวันออกแล้วก็สุดยอดอาหารย่างจากจังหวัดต่างๆมาให้ประชาชนที่มาเที่ยวชมงานได้เลือกซื้อเลือกชิมกันนะครับ โดยในการจัดงานปีนี้ยังเป็นการยกระดับครัว korat สู่สากลด้วยการนำอาหารแบบโต๊ะ korat มาร่วมจำหน่ายภายในงาน โดยจัดเป็นชุดอาหารบนอะไรรู้ป่ะ
อืม
บนกระด้ง
อืม
คือแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็นแบบจานใหญ่ๆอ่ะใช่ไหมเป็นกระด้งใหญ่ๆเลยนะครับมีกุ้งหอยปูปลาอะไรปิ้งย่างเต็มกระด้งไปหมด
โอ้ยกุ้ง ค่ะ ค่ะ โอ้ยน่าทานมาก อืม
นะฮะนอกจากนั้นยังมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของชาว korat ดั้งเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างผัดหมี่ korat
อืม
ห่อหมกไส้กรอกอีสานแล้วก็ข้าวเหนียวห่อใบตอง โอ้ยอยากกินกันเลยทีเดียว
ข้าวเหนียวห่อใบตองนี่ชอบนะหอม
เนาะนะครับแล้วก็มีสินค้าต่างๆนะครับหลากหลายชนิดจากร้านค้ากว่าสามร้อยร้านในราคาโรงงานมาจำหน่ายกันด้วยนะครับ
ค่ะ
มีการเนรมิตบรรยากาศสีแสงในงานนี่นะครับให้มีกลิ่นอายความเป็นเมืองคาวบอย
ค่ะอ่า
พร้อมกับจัดแสดงโชว์แสงสีเสียงด้วยนะครับน้องๆอยากจะแบบไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่ที่
คาวบอยหรืออะไร
ใช่ไหม
นี่ไงเขาแต่งตัวเหมือนพวกคาวบอยใช่ใช่
ขี่ม้าพยศอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ก็ก็มีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ นี่ข่าวนี้ทำร้ายจิตใจคนนอนดึกอย่างเรามากเลยนะเนี่ย
นี่นะครับเคบับก็มีมาด้วยนะฮะ
หิว ชอบมาก
คือรวมกันทุกอย่างถ้าเกิดเป็นปิ้งเป็นย่างเนี่ยมีทุกสิ่ง
ค่ะ ค่ะโอ้ย
ไปกันได้ที่ korat นะครับในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ท้องร้อง ค่ะโอ้มีโอกาสต้องไปแล้วล่ะอาหารน่ารับประทานทุกอย่างเลยนะคะ
นะ ไป korat ก็ต้องไปเขาใหญ่ไปอู้ปากช่องสารพัด
อากาศดีแล้วตอนนี้
นะ
อืมนะคะ ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ค่ะ หมดเวลาของตระเวนข่าวแล้ว
เราก็ยืน